แล้วเมื่อไหร่เองจะพาพ่อแม่มาให้ครอบครัวเราได้รู้จักล่ะ
พี่อาร์มหายไปไหนก็ไม่รู้ว่ะหนูติดต่อไม่ได้เลยประตูบ้านก็ล็อกไว้
เนี่ย แม่พี่เอง
พี่เห็นหนูเป็นตัวอะไรอ่ะ อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อาม นี่เองก็คบกับโมมา3 ปีแล้วไม่ใช่เหรอ รักกันดูแลกันมาโดยตลอด แล้วเมื่อไหร่เองจะพาพ่อแม่มาให้ครอบครัวเราได้รู้จักล่ะ
ใช่แล้วพี่อาร์มหนูได้ยินเขาบอกว่าถ้าครอบครัวทั้งสองฝ่ายไม่มารู้จักกันอ่ะก็เหมือนคบกันแบบไม่จริงใจแบบว่าคบกันแค่เล่นๆนะพี่ใช่ไหมพี่ชง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือว่า
งั้นตกลงตามนี้เลยแล้วกันนะอีก2-3 วันก็วันหยุดพอดีหนูจะให้พี่ชงพาหนูไปรู้จักพ่อแม่ของพี่งั้นหนูขอตัวกันนะจะไปซื้อของขวัญให้แม่พี่ก่อนไปละ พี่ชง พี่อามหายไปไหนก็ไม่รู้ว่ะหนูติดต่อไม่ได้เลยประตูบ้านก็ล็อกไว้โทรไปก็ไม่รับอ่ะทำยังไงดีพี่
มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะเมื่อวันยังดีๆอยู่เลย โมใจเย็นก่อนนะ อามอาจจะมีธุระด่วนที่ต้องไปพบลูกค้าก็ได้ ถ้าน้องยังติดต่อไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะจะพยายามติดต่อให้ หรือว่าอาม อาจจะกลับไปบ้านเกิดก็ได้นะแล้ว น้องโมมีที่อยู่ของเขาไหม
อ๋อหนูนึกออกแล้วเดือนที่แล้วอ่ะอาของพี่อาร์มเพิ่งจะมาเยี่ยมที่บ้านเองเขาก็ให้เบอร์ติดต่อไว้อยู่นะเดี๋ยวยังไงหนูจะลองโทรไปหาอาเขาดู
โอเคเลยงั้นตามนี้นะน้องกลับไปก่อนพี่ขอเคลียร์งานที่บริษัทก่อนเดี๋ยวพี่อะจะไปรับโม
ค่ะพี่ชง
โอเค
งั้นหนูไปก่อนนะ ขอโทษนะคะรู้จักบ้านเลขที่นี้ไหมคะ
อยู่ซอยโน้นน่ะลูก เดินไปอีกนิดนึงจ้า
ขอบคุณนะคะ พี่ชง อาของพี่อาร์มก็บอกว่าอยู่แถวๆนี้นะ พี่อาร์ม พี่ทำแบบนี้หมายความว่ายังไงหายไปดื้อๆไม่บอกไม่กล่าวกันสักคำเนี่ยนะพี่เห็นหนูเป็นตัวอะไรอ่ะ อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่อาม เอ็งเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า
พูดสิ อธิบายมาเดี๋ยวนี้เป็นใบ้หรือไง
ไหนๆพวกพี่ก็มาถึงกันแล้วอ่ะผมไม่มีอะไรจะปิดบังแล้ว เนี่ยคือบ้านผมเอง โมนี่หนูก็เห็นแล้วนี่ พี่ให้ชีวิตที่ดีกับหนูไม่ได้หรอกเราเลิกกันเถอะ
เพราะอะไรอ่ะทำไมเราสองคนต้องเลิกกันด้วยพี่ถามหนูบ้างไหมหนูอยากเลิกกับพี่หรือเปล่า
พอเถอะ อย่าบังคับพี่อีกเลย
หนูเนี่ยนะบังคับพี่ พี่เคยเข้าใจความรู้สึกลึกๆในใจหนูบ้างไหมว่าหนูจะรู้สึกยังไงอ่ะ
ได้ พี่ชง โม ตามพี่มา เนี่ย แม่พี่เอง
ฉันไม่ใช่แม่แก แกทักผิดคนละ
แม่ครับไม่ยอมรับเถอะแม่คือแม่ของผม
ท่านคือ แม่ของพี่อย่างนั้นเหรอ พี่อยากเลิกกับหนูมากขนาดนั้นเลยใช่ไหม หนูอะโคตรผิดหวังในตัวพี่เลย ปะพี่ชง
อาม
เหมย นี่แม่เราเอง ส่วนบ้านหลังเนี้ย คือบ้านของเรา
อืม อาม นี่แม่เธอเหรอ อืม ฉันขอโทษนะอาม คือฉันรักเธอนะ แต่สภาพแม่เธอแบบเนี้ยฉันรับไม่ได้หรอก ฉันอายคนอื่นเขาอะเราเลิกกันเถอะนะ
เหมย
ดูนั่นสิ ดูแม่ลูกคู่นี้สิ ใช่แม่ลูกแท้ๆกันหรือเปล่าเนี่ย อีกคนนึงก็ตัวสูง อีกคนนึงก็แคระแคระ จริง เนาะแคระมากเลย
พลอย
ไอ้คนหลอกลวงทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
พลอยไหนๆคุณก็มาถึงแล้วอ่ะ คุณอยู่กินข้าวก่อนค่อยไปได้ไหม
ดูสภาพบ้านแกสิแล้วนั่นอะแม่แกเหรอคนแขะชัดๆฉันถามจริงๆเหอะนี่แม่ลูกกันจริงๆหรือว่าเก็บมาเลี้ยงกันแน่ ฉันน่ะรับไม่ได้หรอกนะฉันจะบอกให้ ถ้าแกอยากจะคบกับฉัน แกก็ฝันเอาแล้วกัน
อาม
แม่ครับ ปล่อยมันไปเถอะ นิสัยแบบนี้ผมไม่เอามาเป็นแฟนหรอก
อามแม่บอกลูกหลายรอบแล้วไม่ใช่หรอจะกลับมาก็มาคนเดียวมีแฟนแล้วอย่าเพิ่งพามาที่บ้านเพราะแม่คนเดียว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ลืมบ้านหลังนี้ไปซะและลืมแม่คนนี้ไปด้วยแม่ไม่อยากให้ลูกลำบากใจ
แม่ครับ ทำไมแม่พูดแบบนี้
พ่อลูกจากไปก่อนตั้งแต่เล็กจนโตลูกก็ลำบากอยู่กับแม่ ไม่เคยอยู่ได้สุขสบายเลยตอนนี้ลูกก็โตแล้วมีการมีงานทำลูกก็ถึงวัยที่มีครอบครัวลูกควรมีชีวิตมีอนาคตที่ดีกว่านี้ แม่ตัวคนเดียวแม่ดูแลตัวเองได้แม่ไม่อยากเป็นภาระเป็นตัวถ่วงของแกอีก
แม่ครับ ทำไมแม่พูดแบบนี้ครับ
ไม่ต้องพูดมากละออกไปได้ละ ออกไปสิออกไป
แม่ แม่ แม่ครับ
แม่บอกลูกแล้วใช่ไหมทำไมลูกยังดื้อกับแม่อีก แม่บอกให้ลูกลืมบ้านหลังนี้และลืมแม่คนนี้ แต่ทำไมลูกยังทำอีก
ผมทำแบบนั้นกับแม่ไม่ได้หรอกครับ แม่คือผู้ให้กำเนิดของผม ชาติเนี้ย ผมจะไม่แต่งงานแล้ว ผมจะอยู่กับแม่และดูแลแม่นะครับ
พี่อาร์ม พี่จะปิดกั้นไม่ให้หนูเจอแม่พี่แบบนี้ได้ยังไงจะไม่ให้หนูเจอแม่พี่หน่อยเหรอ
นี่โมไม่ได้รังเกียจ
หนูจะรังเกียจทำไมล่ะพี่แม่ของพี่คือคนที่สำคัญเราต้องรักแล้วก็ปองดองกันไม่ใช่เหรอ สวัสดีค่ะแม่ ของฝากจากหนูค่ะ
นี่หมด อาม น้องเคยดีๆอย่างเองอ่ะ ที่ทั้งกัปตันยูหาไม่ได้อีกแล้วนะ
คือ พี่ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยกับครอบครัวของพี่อีกแล้วอ่ะ
ทำไมพี่ต้องคิดแบบนี้ด้วย ครอบครัวของหนูอ่ะไม่ใช่คนแบบนี้สักหน่อยใช่ไหมพี่ชง
ใช่ เราไม่ใช่คนอื่นที่จะมองคนอื่นจากภายนอกซะหน่อย
นี่พวกพี่รู้ไหมตั้งแต่ผมกับแม่โดนคนอื่นดูถูกอ่ะ ผมก็ไม่กล้าที่จะเอาแม่ไปสู้หน้าใคร ผมไม่อยากให้คนอื่นว่าแม่ผมเป็นคนแคระว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ผมไม่อยากให้แม่เสียใจแบบนี้อีกแล้ว
พี่อาร์ม พี่ฟังหนูนะ เมื่อไหร่ที่หนูตัดสินใจที่จะแต่งงานกับพี่ อยู่กินกับพี่ หนูไม่สนใจหรอกนะ ว่าพี่ต้องเจออะไรมาบ้าง หนูรักที่พี่เป็นพี่หลังจากเนี้ย หนูจะอยู่เคียงข้างพี่ตลอดไป หนูจะดูแลบ้านหลังนี้ดูแลแม่พี่ด้วย หนูขออย่างเดียวได้ไหม พี่อย่าบอกเลิกหนูอีกเลยนะ
โม นี่ หนูพูดจริงเหรอ พี่กลัวว่า พี่จะดูแลหนูไม่ได้อะ
อาม ลูกผู้ชายอกสามศอกอ่ะต้องมีความเป็นผู้นำหน่อยสิ ไหนๆโมก็รับปากแล้ว ยังจะลังเลอะไรอีกล่ะ
เออ
พี่เชื่อเองนะ ว่าเองอ่ะดูแลน้องสาวพี่ได้ อนาคตของเองวันข้างหน้า ต้องได้ดีแน่นอน
แม่คะหนูชื่อโมนะคะเป็นแฟนของพี่อาร์ม กำลังจะมาเป็นสะใภ้ของแม่ในอนาคต
จริงๆลูกไม่ต้องเอาของมาให้แม่ก็ได้ แค่ลูกไม่รังเกียจแม่และอามแม่ก็ดีใจที่สุดแล้ว
จะรังเกียจได้ยังไงคะแม่แม่ของพี่อาร์มก็เหมือนแม่ของหนูหนูจะรักแล้วก็ดูแลแม่เหมือนแม่แท้ๆของหนูเลยนะคะว่าแต่ แม่พาหนูเข้าไปดูข้างในได้ไหมคะ
ได้จ้าป่ะเดี๋ยววันนี้แม่จะทำกับข้าวให้ลูกๆกินทำให้สุดฝีมือเลยนะป่ะ
ไปพี่ชง